เลยเอาเลย
สวัสดีครับภูดิตนะครับรับบทเป็นไม้ครับ
สวัสดีครับเบลนะครับรับบทเป็นเลียวครับ
น้องภูบทไม้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ character ของไม้นะครับไม้ก็จะเป็นคนที่เอ่อรักครอบครัวเป็นคนที่มุ่งมั่นอยากทำเพื่อครอบครัวไม่อยากทำให้ครอบครัวผิดหวังแล้วก็เป็นนักเรียนทุนเอ่อทุนกีฬาย้ายเข้ามาใหม่ในโรงเรียนนี้ก็ได้มาเจอกับเลียวเป็นเพื่อนร่วมห้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับส่วนเลียวก็จะเป็นคนที่สดใสนะครับอ่อนโยนเป็นเด็กนักเรียนม .สี่ นะครับที่เรียนเก่งตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็มีความรักในวัยเรียนนะครับก็เป็นพี่ภู
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของทั้งสองคนเลยป่ะคะ
อ่าเป็นเป็นเรื่องแรกของน้องเบล
ใช่เป็นเรื่องแรกของเบลครับ
แต่เป็นเรื่องแรกของผมที่ได้คู่กับน้องเบล
ใช่
แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ผมได้รู้สึกว่าตัวละครนี้รู้สึกเอ่อจะบอกไงดีผมได้เอ่อเวิร์กช็อปแล้วก็พัฒนาการตัวเองมามาเป็นตัวละครนี้
ใช่
อันนี้ทั้งสองคนได้เวิร์กช็อปไปบ้างแล้วหรือยังคะ
เวิร์กช็อปไปแล้วครับ
เวิร์กช็อปกัน
เป็นยังไงบ้างคะการเจอตอนเจอกันครั้งแรกรู้สึกยังไง
เราจริงๆเราเจอกันก่อนหน้านี้แล้วเราเจอกันก่อนก่อนที่จะเวิร์กช็อปแล้วครับก็สนิทค่อนค่อนข้างสนิทกันใช่
สนิทเร็วครับสนิทตั้งแต่วันแรกๆเลยเจอกันก็เอ่อทำความรู้จักกันสนิทกันเร็วอยู่
ใช่ใช่ ใช่สนิทกันเร็วใช่เพราะว่าชอบเรื่องอะไรที่เหมือนเหมือนกันใช่ครับ
การทำงานกับพี่ๆนักแสดงท่านอื่นแล้วก็ผู้กำกับเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศหรือว่ามีอะไรสนุกสนุกไหม
อ่ะว่าไป
อ่ะ ก็ค่อนข้างพี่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 ๆนักแสดงคนอื่นค่อนข้างเอ่อเป็นกันเองนะครับแล้วก็ครูแซนครูเจนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างสอนดีเนาะทำให้เราแบบว่ารู้ถึง character ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะก็พี่ๆเขาก็มีพี่ภูที่คอยช่วยเบลด้วยเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแยเรื่องแรกก็จะยากนิดนึงใช่
ครับก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้ช่วยครับน้องเขาเก่งเองอยู่แล้ว <laughs> ก็จะบอกว่าเอ่อครูแซนกับพี่เจนนะครับทำการเวิร์กช็อปให้แบบเข้มข้นมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักมากๆครับแต่แต่ไม่ได้ยากนะครับแต่แค่แบบว่ามันเข้มข้นจริงๆก็เข้มข้นจนแบบบางทีผมผมมีบางบางทีผมก็มีน้ำตาซึมเหมือนกันแต่ว่า
ใช่
แต่ว่าจะบอกไงดีคือครูแซนเขาตั้งใจมากๆแล้วพี่เจนเขาก็ตั้งใจมากพวกเราสองคนก็ตั้งใจมากๆครับก็อยากให้ทุกคนได้แบบติดตามเพราะว่าที่ต้องเข้มข้นขนาดนี้ตัวละครของไม้อะครับมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะใหม่สำหรับผมใหม่แบบใหม่มากๆเลยเป็น
ใช่ครับ
way ที่แตกต่างจากที่เคยทำงานมาเลยอะครับก็เลยต้องเวิร์กช็อปกันแบบเข้มข้น
อันนี้เป็นซีรีส์แฟนตาซีดราม่า
แฟนตาซีดราม่าใช่ครับ
ใช่แฟนตาซีดราม่าครับ
แล้วอย่างนี้กดดันมากไหมอะคือดราม่าเยอะไหมคะของเรา
ก็ค่อนข้างดราม่าหนักนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าอืมก็ไม่ค่อยไม่เยอะแต่หนักครับ
ใช่
แล้วอย่างนี้เอ่อตอนนี้ทั้งสองคนมีผลงานอะไรบ้างไหมหรือว่าตอนนี้มีไม่
อ่า
อ่ะพี่ก่อน
นอกจากแสงส่องรักอันนี้นะครับ ที่จะฝากทุกคนให้ติดตามเรื่องนี้ ก็มีโปรเจกต์ต่อไปก็จะเป็น Trouble Maker ที่เล่นกับน้องเบลครับแล้วก็จะมีเอ่อช่อง
ใช่ครับ
YouTube ของบ้าน Turbo Turbo <laughs> Model ด้วยนะครับ
ใช่ครับเป็นเป็นไลฟ์สไตล์เนาะของ
ใช่ครับเป็นเป็นเหมือนกับว่าพวกน้องๆในบ้านแล้วก็พวกเราทำร่วมกัน
ใช่
เอ๊ะอย่างนี้พี่พี่ที่ที่แบบพี่พี่ใน Turbo Model อะค่ะได้แนะนำอะไรเราบ้างไหมคะในการแสดงหรืออะไร
อ่ะขอขออีกรอบหนึง
พี่ๆใน Turbo Model อ่ะได้แนะนำอะไรไหมเกี่ยวกับการแสดง
อ๋อ พี่ก้าวเฮียเธอก็ แนะนำดีครับเวลาไปไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราสงสัยอะไรตรงไหนก็ก็ได้ถามพี่เขาเรื่อยๆพี่เขาก็แนะนำมา ค่อนข้างตรงจุดครับแล้วก็ แก้ไข crack บางอย่างของของของเบลได้ เหมือนกันใช่ เหมือนดึก
งั้นเดี๋ยวเราให้ฝากให้น้องสองคนฝากตัวละครฝากซีรีส์แล้วก็ผลงานอื่น
ได้
อ่ะเอาก่อนไหม
พี่ก่อน
โอเคครับ ก็ฝากอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ทุกคนแบบว่าตั้งใจมากๆ ทั้ง ทุกทีมเลย ทีมนักแสดงทีมผู้กำกับทีมพี่ไม่ว่าจะเป็นพี่แซนหรือใครเขาตั้งใจกันทำกันมาก ๆ แบบ เข้มข้นมาก ๆ ก็เลยอยากให้ทุกคนอ่ะติดตามดู เพราะว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเป็นตัวละครที่ที่ใหม่สำหรับผม ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่า อ่าจากเรื่องก่อนๆที่ผมเล่นมาจนมาถึงเรื่องเนี้ย ผมมีความแตกต่างยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ บอกผลงานอีกได้
ๆได้เลยค่ะ
ก็ก็จะมีอ่าอีกอันหนึ่งก็คือ Trouble Maker ที่บอกไปตอนแรกว่าจะเล่นคู่กับน้องเบลอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ฝากช่อง YouTube ก็ฝากช่อง YouTube ที่จะทำกับ Turbo Model ด้วยนะครับผม
ก็ของเบลก็ด้วยความดูทุกคนค่อนข้างตั้งใจเนาะเป็นทีมทีมงานก็ตั้งใจนะแสดงก็ตั้งใจทุกคนแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเบลนะครับเบลก็ตั้งตั้งใจมากๆแล้วก็ ทำการบ้านหนัก มากๆครับก็อยากจะให้ออกมาดีที่สุดนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเกี่ยวกับ ซีรีส์เรื่อง Trouble Maker แล้วก็แสงส่องรักอ่า Trouble Maker ก็จะ on อ่า
อืมอย่าเพิ่งนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแผน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นๆโอเคครับ
<laughs> ครับ
น้องใจร้อนนะครับไปเรื่องนู้นซะแล้ว
ก็ ฝากเรื่องแสงส่องรักด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็